หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม การประมาณราคางานเครื่องยนต์เล็ก การประมาณราคางานเครื่องยนต์เล็ก คือ การประมาณราคาค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งหมดของงานช่างในการดำเนินงาน การถอดประกอบชิ้นส่วนอะไหล่ รวมทั้งค่าแรงและกำหนดระยะเวลาในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เล็ก กลไกต่างๆ ช่างจะต้องมีความรู้ ความชำนาญในการถอดประกอบ การซ่อม ปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ราคาและกำหนดเวลาแล้วเสร็จในการทำงาน เพื่อแจ้งรายละเอียดการประมาณราคาค่าซ่อม และเวลามารับงานหรือรับรถยนต์ของลูกค้าได้ถูกต้องตามกำหนดเวลา โดยมีขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การรับงานและตรวจสภาพ สอง เขียนใบงาน สาม การกำหนดราคา สี่ การกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน การรับงานและตรวจสภาพ งานการซ่อมบำรุงงานเครื่องยนต์เล็กเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการหรืออู่ซ่อมเครื่องยนต์เล็ก จะมีงานอยู่สองประเภทคือ งานใหม่และงานเก่า ซึ่งศูนย์บริการจะต้องทำประวัติของเครื่องยนต์เล็กไว้ เพื่อสะดวกต่อการให้บริการในคราวต่อไป การทำประวัตินั้น ศูนย์บริการจะต้องกำหนดงาน การตรวจสภาพงานเครื่องยนต์เล็ก และชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆที่ใช้ โดยแจ้งให้ลูกค้าทราบการตรวจสภาพงานเครื่องยนต์เล็ก แบ่งออกได้เป็น หนึ่ง การตรวจสภาพปกติ หมายถึง การตรวจรถยนต์สภาพปกติขณะที่ยังไม่เกิดปัญหาใดๆ เช่น การตรวจตามระยะเวลา การตรวจตามระยะทาง การตรวจสภาพก่อนเดินทางไกล สอง การตรวจสภาพเมื่อเครื่องยนต์เล็กเกิดปัญหา หมายถึง การตรวจเครื่องยนต์เล็กเมื่องานเครื่องยนต์เล็กเกิดการขัดข้องหรือชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆเกิดปัญหา ทำให้การทำงานของเครื่องยนต์ผิดปกติไปจากเดิม ช่างจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานของปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปสู่การซ่อมบำรุงและจัดทำประมาณราคางานเพื่อแจ้งลูกค้าต่อไป ตารางการตรวจสภาพงานเครื่องยนต์เล็ก การตรวจสภาพเครื่องยนต์เล็ก ช่างผู้รับผิดชอบงานซ่อมสามารถตรวจสอบสภาพของชิ้นส่วนงานเครื่องยนต์เล็กได้ โดยใช้ตารางการตรวจสภาพเครื่องยนต์เล็ก เพื่อประกอบการประมาณราคาและกำหนดงานดังนี้ การตรวจเพื่อกำหนดงาน อาจกำหนดรูปแบบได้ดังนี้ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์เล็ก ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ท่อน้ำมันเชื้อเพลิง กรองน้ำมันเชื้อเพลิง คาร์บูเรเตอร์ ระบบจุดระเบิดเครื่องยนต์เล็ก แมกนีโต สวิตช์ไฟจุดระเบิด คอยล์จุดระเบิด หน้าทองขาว คอนเดนเซอร์ หัวเทียน ระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์เล็ก ไส้กรองน้ำมันหล่อลื่น ปั๊มน้ำมันหล่อลื่น ลิ้นควบคุมแรงดัน ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์เล็ก ฝาหม้อน้ำ พัดลมหม้อน้ำ หม้อน้ำ ปั๊มน้ำ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์เล็ก จานเบรกล้อหน้า ผ้าเบรกล้อหน้า จานเบรกล้อหลัง ตัวอย่างใบรับงาน การเขียนใบสั่งงาน การเขียนใบสั่งงานจะเริ่มเมื่อช่างได้ทราบปัญหาจากลูกค้าชัดเจนแล้ว กรอบการเขียนจะประกอบด้วยลำดับขั้นตอนการปฏิบัติ เครื่องมืออุปกรณ์ วัสดุที่ใช้ และอะไหล่ สามารถเรียงลำดับการเขียนได้ดังนี้ หนึ่ง ลำดับการปฏิบัติ สอง เครื่องมืออุปกรณ์ สาม วัสดุ สี่ อะไหล่ ตัวอย่างเช่น งานเปลี่ยนหัวเทียนเครื่องยนต์เล็ก เนื่องจากเครื่องยนต์ผ่านการใช้มานานโดยไม่เคยเปลี่ยนเลย และแสดงอาการปกติในขณะทำงาน ช่างสามารถลำดับขั้นการปฏิบัติงานได้ดังนี้ หนึ่ง เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ สอง นำเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเล็กเข้าโต๊ะถอดประกอบ สาม ใช้ประแจถอดหัวเทียนออกจากเครื่องยนต์ สี่ ตรวจดูเขม่าและเขี้ยวที่หัวเทียน ห้า ตรวจดูเบอร์ของหัวเทียน หก นำหัวเทียนใหม่มาขัดเขี้ยวหัวเทียน เจ็ด ขันเขี้ยวหัวเทียนที่ฝาสูบ แปด ติดเครื่องยนต์เพื่อทดสอบหัวเทียน เก้า ทำความสะอาดบริเวณปฏิบัติงาน เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนหัวเทียน หนึ่ง ประแจถอดหัวเทียน สอง เครื่องมือตั้งเขี้ยวหัวเทียน สาม ชุดเครื่องมือประจำตัว วัสดุที่ใช้ หนึ่ง กระดาษทราย สอง น้ำมันแก๊สโซลีน สาม ผงซักฟอก สี่ ผ้าเช็ดมือ อะไหล่ที่ใช้ หนึ่ง หัวเทียนใหม่ สอง แหวนรองหัวเทียน การกำหนดราคา หนึ่ง ราคาแรงงาน หมายถึง ราคาค่าแรงของช่างในการที่ปฏิบัติตามใบงาน ตั้งแต่ต้นจนแล้วเสร็จ เป็นราคาค่าแรงที่ได้มาจากการประเมินค่าของการปฏิบัติตามใบงาน การประมาณราคาค่าแรงงานบริการและซ่อมงานเครื่องยนต์เล็ก การประมาณราคาค่าแรงงานบริการและซ่อมงานเครื่องยนต์เล็ก เป็นการคิดราคาเฉลี่ยของศูนย์บริการภายใต้เงื่อนไขการรับประกันคุณภาพในเขตกรุงเทพมหานครที่ใช้กันอยู่ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สอง ราคาวัสดุ หมายถึง ค่าวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆ ที่ศูนย์บริการต้องจัดเตรียมไว้สำหรับช่างในการปฏิบัติงานของแต่ละงาน การกำหนดราคานั้นจะประมาณได้จากใบงาน สาม ค่าอะไหล่ หมายถึง ค่าอะไหล่ทั้งหมดที่ใช้ในการเปลี่ยนซ่อมชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหาย มีทั้งที่ศูนย์บริการจัดเตรียมไว้บริการลูกค้า หรือลูกค้าจัดหามาเอง การกำหนดราคาอะไหล่จะกำหนดตามความเป็นจริง ถ้าเป็นอู่ซ่อมเครื่องยนต์เล็ก อาจจะทำได้โดยการสอบราคาอะไหล่ตามใบงานจากร้านจำหน่ายทั่วไป การกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน การกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงานนั้น ศูนย์บริการจะกำหนดโดยการใช้เวลาทั้งหมดที่ใช้ในการปฏิบัติตามใบงาน โดยเริ่มตั้งแต่การปฏิบัติงานจนกระทั่งงานเสร็จเรียบร้อย เริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนลงมือปฏิบัติงาน และเวลาสำรองตรวจความเรียบร้อยหลังจากเสร็จงาน พร้อมกับการคำนวณหาค่าแรงงาน ภายใต้เงื่อนไขการรับประกันคุณภาพของศูนย์บริการรถยนต์ วิธีการคำนวณราคา หนึ่ง ราคางาน เท่ากับ ราคาแรงงาน บวก ราคาวัสดุ บวก ราคาอะไหล่ ถ้ากำหนดให้ ราคางาน เท่ากับประมาณราคาต้นทุน ราคาแรงงาน เท่ากับค่าแรง ราคาวัสดุ เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่นๆ ราคาอะไหล่ เท่ากับค่าอะไหล่ ฉะนั้น ราคางาน เท่ากับ ค่าแรงบวกค่าใช้จ่ายอื่นๆ บวกค่าอะไหล่ ถ้ากำหนดให้ตัวอย่างงานเปลี่ยนหัวเทียนเครื่องยนต์เล็กหนึ่งสูบ โดยอะไหล่ที่เปลี่ยนคือหัวเทียน ช่างสามารถคำนวณราคางานได้ ราคาหัวเทียนหัวละ หนึ่งร้อย บาท ค่าแรงชั่วโมงละ เจ็ดสิบ บาท ค่าวัสดุและอื่นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าแรงงาน ใช้เวลาทำงาน หกสิบ นาที สอง กำไร คือราคาที่ศูนย์บริการงานเครื่องยนต์เล็กคิดราคางานแล้ว ถือว่าเป็นต้นทุนราคาประมาณการแจ้งให้ลูกค้าทราบคือ ราคางานบวกด้วยกำไร ซึ่งโดยทั่วไปกำไรจะคิดประมาณ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคางาน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับราคางานว่ามีฐานจำนวนมากหรือน้อย ถ้ามีฐานจำนวนน้อย อาจคิดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคา เช่น ราคางานตามตัวอย่างข้างต้นเป็นเงิน สองร้อย บาท ดังนั้นกำไรที่ควรจะคิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ ห้าสิบ บาท สาม ราคาประมาณการแจ้งให้ลูกค้า คือ ราคาที่ศูนย์บริการหรือช่างซ่อมคิดเงินจากลูกค้าเมื่อส่งมอบงาน ในการประมาณงานเครื่องยนต์เล็กคือ การตรวจสภาพรถและแยกออกเป็นย่อยๆ หลังจากนั้นช่างจะนำงานย่อยมาเขียนเป็นใบงาน และไปทดลองหรือเปรียบเทียบกับมาตรฐานของอู่บริษัทผู้ผลิตเครื่องยนต์เล็ก ซึ่งจะได้ค่าแรง ค่าวัสดุ ค่าอะไหล่ เมื่อนำค่าต่างๆของงานแต่ละใบมารวมกัน บวกกับกำไรที่ต้องการ ก็จะได้ราคาที่ประมาณเพื่อแจ้งให้ลูกค้า อาจจะใช้วิธีการคำนวณได้คือ ส่วนการกำหนดเวลาเสร็จงานก็เช่นเดียวกัน คือ นำใบงานไปทดลองหรือเปรียบเทียบกับมาตรฐานของอู่บริษัทผู้ผลิต และสามารถใช้กำหนดแทนค่าแรงได้